ร้อยเรื่องไทยแลนด์ การถนอมอาหารของคนไทยมีเอกลักษณ์ต่างกันไปแต่ละจังหวัด อย่างจังหวัดนครนายกจะมีปลาดูที่ใช้ในการถนอมปลาให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น ซึ่งปลาดูนี้ก็จะคล้ายๆกับปลาร้า เพียงแต่ชาวบ้านจะนำปลาดุก ปลาช่อน ปลานิล และปลาสดๆ มาหมักประมาณ 20-30 วัน จากนั้นก็นำปลาดูที่ได้มาทอดรับประทาน ส่วนรสชาติก็จะออกรสเปรี้ยวนำเค็ม กินคู่กับผักพื้นบ้าน อร่อยเหาะอย่าบอกใครส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเรียกว่าปลาดู ก็เพราะว่าคนทำต้องหมั่นดูปลาที่หมักไม่ให้เปรี้ยวจนเกินไป ไม่อย่างนั้นจะทานไม่อร่อย จึงเป็นที่มาของคำว่าปลาดูนั่นเอง และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์